สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋า <laughs> แหมพูดซะสุภาพเชียวนะครับ ก็อยู่ในเกม RoV นะ ก็จะมาพูดถึงปรับสมดุลนะครับที่ผมอัดคือวันที่ 31 กรกฎาคมว่ามีตัวอะไรบ้าง ทุกตัวที่ผมอ่านเนี่ย อย่างเอลซูเนี่ย ก็ skill 2 จะทำ damage กับแทงแรงขึ้น นะครับ อีชาเนี่ย ก็ ปรับให้เฟอร์บอลเนี่ยก็เก่งมากนิดๆนั้นไม่ค่อยเก่งหรอกครับ แต่ทำให้กลไกของเฟอร์บอลเนี่ย ดียิ่งขึ้น อย่าง skill 3 อย่าง ultimate เนี่ยถ้าเฟอร์บอลตายจะฟื้นคืนชีพทันทีครับ อย่างยอนเนี่ยก็จะแรงขึ้นทั้ง skill 1 และ skill 2เซริก้าเนี่ยก็จะแรงขึ้น แล้วก็ใช้ mana skill ก็น่าจะลดลงนิดนึง แล้วก็ลด cooldown ด้วยนะสำหรับ ultimate ที่ตั้ง ปืนใหญ่ได้นะครับมันก้าก็ heal ได้ดียิ่งขึ้น นะครับบอนนี่ก็แรงขึ้นนิดๆหน่อยๆเฉพาะ skill 1นะครับ ดินดิสก็เก่งทั้ง skill 1และ skill 2นะครับ ก็เก่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือต้นเกมจะแรงขึ้นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือ Sinestrea Reverse ไปรอดูในช่อง PGY Gamer แล้วก็ไฮโน่ครับ late game เนี่ยก็น่าจะ เบาลงนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าจริงๆเป็น main ผมด้วยนะไฮโน่เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้เล่นแต่ offlane นะครับ นะเอาไฮโน่เนี่ยกดได้หลายตัวอย่างเรียวมาอันเลนเนี่ยกดได้แทบทุกตัวเลย นะครับ มา เราอยู่ใน Diamond 1 1ดาวนะครับ จริงๆจะขึ้น Commander อยู่ Diamond 1 4ดาว แล้วก็ตกมาควบ3ตาติด <laughs> นะครับ มาถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันไป นะ ก็วัดดวงเลยผมเลือกเป็น เล่น offlane เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตำแหน่งรองเป็น jungle นะนี้ก็ จริงๆจะเล่น support ก็ได้ แต่ว่าโอกาสก็คือมันเล่นโซผมเล่นโซโล่นะ ไม่ได้เล่นทีมหามทีม5อะไรกันเนี้ยมันก็จะเล่นยากหน่อย นะ อย่างเปิด fight แล้วเพื่อนไม่เข้าก็ซวยไป นะชะตากรรมนะครับ แต่ถ้าเล่นดีก็ได้2ดาวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตามสูตรเลยนะครับ ก็ ไฮยาครับผมไปฮะ <laughs> คือ จริงๆแบนวอลไฮก็ได้แหละ แต่ว่าช่วงนี้ผมจะเริ่มมาแบนไฮยาเตะแล้ว ผมรู้สึกว่าแม่งโกงชิบหาย อีมาทีไรชิบหายทุกที แวนหลุดช่างมัน <laughs> นะครับ ตามนี้ก็แบนตามนี้นะครับ แก๊กหลุดอะไรหลุดไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ support นะ เราต้องดูพยายามให้เขาเปิด offlane มาได้ให้ได้ก่อนนะครับ เปิดมาที่เฮเลนนะ เฮเลนก็เป็นฮีโร่ขาตายนะครับ เปิด support มาแล้วอย่างนี้นะครับ support ต้องเปิดแล้วนะครับ อย่างแก๊กเนี่ยเป็นไง คือมันจะเป็นสูตรเนี่ยแก๊กนาตาย่า อะไรอย่างเงี้ย เปิดมาเป็นวีล่าครับ แล้วก็ลาวิลนะครับ เราจะให้เพื่อนเลือกมาก่อนนะ ให้ป่าเลือกมาก่อน นะครับ ถ้าเพื่อนไม่เลือกแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น อะไรดี วีล่าไม่ได้ครับ ตัดทิ้งเลย1ช็อตนะฮะ มา ไฮโน่ครับ <laughs> ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะฮะ รอบนี้ก็คือโดน nerf skill 1ไป damage เบาลงนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่าเล่นได้ <laughs> มั้ง ต้นเกมนี่สุดๆไทยๆไปซะ รอดูว่า offlane จะเปิดอะไรนะฮะ เลี้ยวมา โอ้โห สูตรนี้กูว่าใช่เลย <laughs> วันนี้เราจะมาอยู่กันเพราะหนุ่มไฮโน่นะครับ ไฮโน่ที่ไม่ต้องดีต่อเลียกูสามารถเล่นได้เว้ย <laughs> ปากกู <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเชื่อใจหรอกหยิบงูคองมาอย่างงี้นะครับ นะ ซึ่งเซตที่ผมใช้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับนะ พลังแฝงก็ตามนี้เลยใช้เป็นโล่นะ ผมจะเล่นกึ่งแท้งกึ่ง damage นะครับ ซึ่งโดยรวมในเกมนี้นะครับ ต้องออกการ CC นะ รองเท้าลูกคูดาวไม่ต้องใช้นะครับ ก็เริ่มเกมเราจะออกเป็น แหวนนะครับ ที่เป็นลด cooldown นะ นั่นแหละ แหวนอะไรไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวดูในเกมไป let's go <laughs> จริงๆซีซั่นนี้ถ้าว่างผมก็จะขึ้นคอนนะ ไฮโน่ผมว่าอาทิตย์หน้า โอ้โห แม่งมาเป็นคู่รักซะด้วย <laughs> แหม กดโซโล่นี่ก็มีโอกาสที่จะเจอ2เจอ3ได้เหมือนกันนะ หรือบางทีอ่ะ กดทีม5แล้ว <laughs> ทีม5แทบไม่เจอ ส่วนใหญ่จะเจอ2กับ3อ่ะ ที่เขากดมาอย่างเงี้ย แล้วก็เราต้องมาสุ่มกดโซโล่แล้วมาเจอกัน ตอนนี้เนี่ยถ้าแก๊กดึงดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ combo แก๊กนาตยาต้นเกมด้วย ตอนนี้ชนกับเหลียวมะ ถามว่าไหวไหมก็ ผมก็ว่าไหวอ่ะ แล้วเฮเลนทำไมเน็ตไม่โหลดอ่ะ <laughs> กำลังจะพูดเลย มีเรื่องที่พูดหลายเรื่องในเดือนหน้าว่าจะทำอะไรบ้าง แน่ๆก็คือ คลิปช็อตไอดอลไฟอ่ะ นี่ฮะ Magic Ring ฮะ ซื้อ Magic Ring ปุ๊บ นี่ออกรองเท้า เอาออกเลยนะครับ ใส่ซื้อกัน CC นะครับ ไอเทมจะตามนี้เลยนะครับ ก็ ในส่วนพลังแฝงนะครับ ก็จะใช้ตามนี้ เซตนี้ลองไปใช้กันได้นะครับ ส่วน skill ก็ไม่ต้องอะไรมากนะ วีล่าไม่มี flicker แล้ววะ <laughs> เฮียรอ flicker วีล่ามาได้ฮะ นี่แล้วก็รอให้มันฟึบเนี่ย ดีนะที่มันลด damage เพราะว่าถ้ามันลดความเสียหาย เอ๊ะไม่ใช่ลด damage ถูกแล้ว ถ้ามันลดโค้ด cooldown เพิ่ม cooldown skill 1เนี่ย กูบอกเลยว่าเล่นยากกว่าเดิมอีก100เท่าพันเท่าอ่ะ นี่แล้วก็ตีปู โอเคได้ละ โดนไป ไม่ได้ปูนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็ถูๆแต่ถ่ายไปก่อน เนี่ยต้องระวังเรียวมะเป็นพิเศษ แต่มีการซีซีก็น่าจะช่วยได้แล้วล่ะผมว่า นะพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้โหดูฮะ สเต็ปแรงกอ <laughs> กอไก่ กอเอ้ยกอไก่ ช่วงนี้ก็ ดูบอมคนป่าเยอะ โฟเยสบอมคนป่าโฟเยสเนี่ยดูเยอะเป็นพิเศษในเพจนะ <laughs> คือโอ้โหเขาสอนดีมาก แล้วก็มีไมอามี่ ที่ล่าสุดตอนนี้ก็ผู้ติดตามครบแสนคนแล้วโซโล่ขึ้นกอขึ้นซูได้โอ้โห มึงทำไมได้ยังไงโซโล่ขึ้นกอขึ้นซูนะฮะถามหน่อยดิ โอ้โหดู โอ้โหต้องยกให้ MVP ว่ะเกมนี้เรียวมะเนี่ย <laughs> พยายามเก็บ skill ไว้นะครับแล้วก็มี buff พิเศษตรงหน้า Dark Slayer นะครับและ buff ที่ได้ก็คือลด cooldown ว้าว แล้วก็ได้ Movement Speed มาก็ถือว่าดี ในระดับหนึ่ง โอ้แต่ก็วิ่งเร็วขึ้นนะ ตอนนี้เขากด3โอ้โหเขากดเลยอะ ตอนนี้ได้ CC การ CC มาแล้วนะฮะ เราจะกดเลี้ยวมานะครับนี่โอ้โห กูยอมรับเลย โดน <laughs> โดนไปนะโดนไปนะโดนไปนะ โดนไปนะหลบยังไงก็ไม่โดนหลบยังไงก็ต้องโดนอะบอกเลย <laughs> ตอนนี้ก็ระวังนะ อะไรอะไรอ่ะ เราเก็บเลือดนะเราจะไม่ใช้ Recovery นะครับใช้ในสถานการณ์จำเป็นนะ ตอนนี้ ผมว่าเกมนี้นะอาจจะตามอยู่อะ เรียวมะยังไม่ออนะ ต้นเกมพยายามดูถูไถ่ๆเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือฟาร์มคีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อาโกนี่ตัดเลือดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ นี่แล้วก็ วับ ถ้ามีอาโกนี่ผมบอกเลยว่าก็ เริ่มแรงแล้ว นี่ใช้ Recovery ไปเลย มา ลิงไปเวทบัฟฟ้าว่ะ สวยครับเรียบร้อยฮะ ได้คิวมา ถอยเลยถอยเลย โอ้โหแล้วกู skill พลาด เดี๋ยวเพิ่งนะลิงใจเย็นใจเย็น แล้วก็ skill ไปเงี้ย วีล่าส่งจุ๊บมาแล้วกู warp ฟึบ จะตายแล้ว สนิจะตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้สนิจีจะแตกโอ้น้ำจะแตก <laughs> เนี่ยไฮโน่จริงก็แต่ทาง skill 2ของวีล่าได้นะ ตอนนี้ได้แบบฟ้ามานะก็ถือว่าคุ้มแล้ว นี่โดนไปหูแรงแล้วนะ กำลังจะได้อาโกนี่ซะด้วย โอเคเรียมาอยู่ตรงนั้นนะ เรามี buff ฟ้านะครับทำให้เราลด cooldown แรง ขึ้น โอเคฟึบแล้วก็ swap ไปหนึ่งครั้ง แบบนี้ เราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า เรามีเลือดหลังป้อมยังไงล่ะ มาแล้วอาโกนี่ครับ อาโกนี่เสร็จตอบมาสัตว์เลือดนะ โดนครับอยู่ครับ โอ้โหโคตรแรง โอ้โหแม่งเล่นทีเผลอว่ะโหได้โบเคนแล้วอะ เรียวมาน่าจะได้ป้อมมาแหละ คือไม่ต้องเล่นเชิงจริงๆอะถ้าเจอเรียวมาเอาละครับจังหวะนี้ครับแก๊กนาตาย่าและเอาแล้วครับสนิทคิดไม่ซื่อดูดทุบ ถอยมาแต่จังหวะนี้ยังไงกูว่าไม่รอดครับผมแตกหมด <laughs> ตอนนี้เราจะเคลียร์กลางนะ มาดิ พร้อมยังอะ พร้อมหรือยัง แรงนะเว้ยกูบอกก็แรงนะเว้ย ต่อไปออกตัดเลือดนะเราจะออกตามเซตนี้เลยครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย วีล่าไกอาผมว่าก็เอาอยู่นะเพราะว่าวีล่าไม่ได้โดดเด่นมากเกมนี้ จริงๆจะทอยก็ได้แต่ว่าเน้นความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็เลือด มีไหมเร็วมาไม่มีเนาะ ตอนนี้ผมวาร์ปไปหน้าป้อมมาครับโดนไปอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่เรียวมาออกรถคูดาวอะ ของ skill เราไม่ค่อยมีซีซีอะ อะไรอะ ไม่โดนครับ มันโป๊กงี้แหละ ตอนนี้เงินเราน่าจะตามเรียวมะอยู่นะครับ ตามประมาณ1,000มันได้คิวหนึ่งมันก็ซ่าเลยเกมเนี้ย ต้องพยายามเล่น late game ให้ได้อะผมน่าจะมีวิธีสำรองคือต้องยื้อคือ late game เท่านั้นนะฮะ ดูดิ ถ้ามีติดสัญลักษณ์มันก็จะแรงขึ้นอ่ะ หลบไปหนึ่งทีครับ แล้วลิงมาซ้อนครับ ไม่มี โอเค อยู่พุ่มนู้นนะครับ มีทั้งวีล่า มีทั้งนี่วะ โอ้โห ทุบทีเดียวแตก โอ้โห แล้วดูเซริก้าครับ เซริก้าผม โอ้โห โอ้โห สุดไป สุดไป <laughs> ตอนนี้เขาเริ่มออล่างแล้ว จริงๆ ตัวต้นเกมเขาเยอะนะ มีทั้ง ซานิต มีทั้งวีล่า มีทั้ง เรียวมะ สิ่งที่เล่นง่ายๆสุดเลยก็คือต้องยื้อ late game เท่านั้นนะ แล้วก็ข้างล่างมาป้อมแตกไปแล้วนะ ได้ชะตาซานิตมาก็อาจจะไม่คุ้มนิดนึง นะครับ ตอนนี้ก็คือต้องดัน wave อะ wave 115 ไอนะครับ อีก200ฮะ เราจะได้ โซสกอร์หรือตัดเลือดนะฮะ ซึ่งทีมนี้ตัดเลือดดีมากๆ โดยเฉพาะเฮเลน แล้วตัวละครที่มีเนี่ยบอกได้แค่นาตยากับ ไฮโน่ มีแค่2ตัว แต่จังหวะนี้ แรงนะ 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 ไฮโน่มา ไฮโน่เหรอ ไม่ใช่ อะไรว่าลาวิล โอ้ พูดผิด พูดถูกไปแล้วล่าสุด อันนี้ก็ ตอนนี้ได้ตัดเลือดแล้วนะ ผมว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นนิดๆหน่อยๆอ่ะ เพราะว่า เฮเลน โดยเฉพาะเฮเลนอ่ะ ผมว่าน่าจะเล่นง่ายเลย เดี๋ยวผมจะรอเคลียร์ wave นะ 3 2 1 3 2 1 3 2 1 อย่างเงี้ย นี่ ต่อไปเรื่อย ต่อไปเรื่อย ป้อมจะแตก โอเค ได้แล้ว เหลืออีกเวฟหนึ่ง สำหรับเลนล่าง เขาเอา ตอนนี้เนี่ย เราต้องโฟกัสว่า แต่เจ็บมากบอกเลย เออ มาเด้ โอ้ย แม่งจะพลิกเกมอยู่เลย สวยสวยสวย โอ้โห ช็อตเมื่อกี้ คือเมมจัด เมมจัดเลยอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้ได้ไกอาแล้วนะครับ เหลือเกาะสะท้อนกับเกิด ซึ่งป้อมนี้ก็ต้อง คิดว่ายังไงก็ต้องเสียแน่ๆ เอาละครับ ตอนนี้เกม คดีพลิก เอาละครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 12 นาทีนะครับ อีก 2 นาทีจะเป็นช่วงตราบาปของ เกมนะ ก็คือช่วง 14 นาทีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ นะครับ ตอนนี้สั่งถอยนะฮะ ผมจะตีป้อมนะ นี่ ตี ตีนะครับ แล้วก็ skill ตี ตี skill นะครับ มีเฮเลนมาวะ เอาจริงก็ว่าน่าจะไหว ไม่ไหววะ มาดิ มาดิ 1-3นะเหรอ 1-3มานะ 1-3มานะ โอเค เรายื้อให้เพื่อนสุดๆแล้ว <laughs> สู้ยังไงไอ้ <laughs> เฮเลนมันก็ฮิว โอ้โห แล้วมึงออกคีออฟลอส โอ้โห สุดยอด เอาละครับ เลี้ยวมา สวย ถอยมา ถอย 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 โอเค เดี๋ยวผมสั่ง <laughs> โอเค น่าจะไปเคลียร์ป้อมนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ลิงกำลังทุบฮะ แล้ว ตอนนี้ซิลิกานัตยากำลัง ทำภารกิจเพื่อชาติอยู่นะครับ ซิก้า อันติ ซิก้า อันติ ยิง ยิง นั่นแหละ ยิง แล้วท่านพอ ถอย โอเค เนี่ย เป็นไง สูตร เอาละครับ ตอนนี้สถานการณ์เกมตอนนี้นะครับ เราตามอยู่ที่400นะ สำหรับถ้าชนกับออฟเรียวมะนะ แต่ตอนนี้ต้องถอยว่ะ ตอนนี้ช่วงตาบาปนะ ไหวไหม น่าจะได้ โอเค แล้วจังหวะนี้เฮเลนมา เฮเลนมา โอ้โห มึงใจมากอะ มาแล้ว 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 ยังไง ฟึบ ยังรอดอยู่ โอ้โห นาทีตาบาป โอ้ย มาดิ ตอนนี้ป้อมแตก3ทางฮะ คือต้องพยายามเล่นน่ะ ให้สุดความสามารถอะ14 นาทีครับ ตอนนี้ต้อง รอลิงนะฮะ เพื่อเอา God Slayer แล้วพลิกเกมนะ เกมตึงนะ เกมตึงนะ เนี่ย ช่วงนี้ก็จะเล่นประมาณนี้ แล้วมันเกมมันตึงขนาดนี้ เช็คครับ มีด้วยฮะ โอ้โห เช็คมาอีกรอบ มี ในจังหวะนี้ มาแล้วครับ มาแล้วยังไงอ่ะ จะตาย จะตายแล้ว โดนไหม โดน โดนซานิด โดนสนิท คิดไม่ซื่อ แล้วกูปั๊มไง เอาละครับ ตอนนี้แตกศัตรูแตกไปหนึ่งครับ โอ้โห ได้จังหวะนี้ โอ้เฮ้ย เอาไว้ เอาเว้ย เอาเว้ย เอาละเว้ย เอาละวะ เอาละเว้ย เจ้าว่าจีชีลมาชีมาชมุมบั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 มบราบุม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 โอ้โห ครึ่งหลอด เอาแล้ว จังหวะนี้ เลียวมาต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเลียวมา เลียวมา แตกไปแล้ว เหลือแค่วีล่าเพียงตัวเดียว เอาละครับ จากเกมตามทั้งเกม ตอนนี้ คดีแล้วไง แล้วยังไง ยังไง ยังไง คดีพลิก และเรียบร้อย สู้ โอ้โห เมม กลางเกมเมมชิบหาย แล้วก็เป็นครั้งที่พวกเราปลอดภัย เอาจริงไหม โคตรเหนื่อย แม่งหัวจะปวดละเกมนี้ ทีแรกคิดว่าน่าจะแพ้แล้วด้วยซ้ำแต่ว่า ด้วยความพยายามของผมก็ทำให้ เกมนี้ชนะไปได้ เพราะว่ามีตัวต้นเกมถึง3ตัว <laughs> อย่างเฮเลนเนี่ยเจอตัดเลือดไปเนี่ยก็ร้องแล้วนะฮะ ไปดูสกอร์กันดีกว่านะฮะ ว่า ไฮโน่เทพบุตรโพงามนะครับ จะได้อะไรมั่ง นะครับ ได้ triple kill โอ้โหก็ถือว่า ได้ไงดาวมาฟรีอีกหนึ่งดาวนะครับสำหรับคลิปนี้ แม่งภูมิใจว่ะ <laughs> คือคิดว่าจะเปิด God Slayer แต่ว่าไม่ต้องก็แหละ ผู้เล่นเข้าขนาดนี้นะฮะ และ AP ซึ่งได้แก่นาตายาคนนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเล่นดีในระดับหนึ่งนะฮะ โอ้แล้วดูฮะ สกอร์ฮะโอ้โห แล้วดูซันนิดดิ คือต้นเกมมาซันนิดต้องเล่นไรค่าอย่างเงี้ยถูกแล้วนะครับนะเซต item ก็ตามนี้เลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกาะเกิดนะแต่เหมือน ผมซื้อไปแล้วอะแต่มันระบบมันไม่ทัน <laughs> สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกับผมสวัสดีครับ